น่ารักไหมเสื้อ
โอ๊ยเดี๋ยวแล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ดู
ไม่โจ้อะไรจัง มันทำไมมันออกมาอย่างนี้สีนี้เหรอ
เสีย
เฮ้ยใครจับย้อม
สีเขียว
สีเขียวอะไรอีก
สีดำ
สีอะไรอีกไม่นอนหรอก
เฉยมานี่เฉยๆอะ
เหรอ
ใช่มานี่เฉยๆไม่มา
เดี๋ยวดูดิ สวยไหม
ไปอะ
ชื่อโบโบเหรอ
ไปไม่โชว์ดู ไอ้ตัวนี้อ่ะ
ปล่อยมันเข้าคอกไปก่อน
โบมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาได้เห็นไหม พอใจ ไหนดูไก่ ให้ลุงดูดิ ไก่มีกี่ตัวลูก
ที่ไก่ทิ้งตัว
ไก่เลี้ยงเหรอ
ใช่ไหม
พอใจเลี้ยงไก่เหรอลูก
เลี้ยงไก่
นี่ทำไมมีสีสวยน่ารักจังสีอะไรมั่งเนี่ย
สีเขียว
สีเหลืองสีชมพูสีขาว
กินอะไรกินเต่ากินปู
จับมาดูได้ไหม
จับตัวได้ สองตัวนะ
จับยังไง อย่าบีบแรงนะ น่ารักไหม
น่ารัก
สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว <laughs> สีเขียวอะไรโรงเรียนอะไรนี่จอนมาเลย สีเหลือง
ที่ไหน
สีเหลือง
ที่ไหนครับ
แล้วมีสีอะไรอีก เบาๆเปิดประตูข้างล่าง
อันนี้ก็
นี่นะ
ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้นะ
ตัวนั้น
ไอ้ตัวนั้นก็ได้
อ้าว สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวอย่างเดียวเลย จับสองมือ อันนี้สีอะไร
นี่สีเขียว
<laughs> สีชมพูอุ้ยขนมันสวยอะ <laughs> เก่งเก่งเก่ง
อันนี้อ่ะอุ้ย
อันนี้สีขาว
สีเขียว
ดูคอกไก่ดิ <coughs> มีสามตัว
ที่นี่จะจับตัว
นี่สีมันเสื้อ
โอ๊ยเดี๋ยวแล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ดู
ไม่โจ้เหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม่เอาเหรอปล่อยไง
ว่าจะเกิดตัวนน
เอาปล่อยได้ปล่อยให้เราไปเพื่อนมัน ตาย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อาชิมโปได้
สีชมพู
ไปจัดไป
เรียกมาที่เรียกออกมา
ออกมา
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 เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นโชว์หน่อยมันจะออกมา เต้นนั่น ตึงดึงดึงตึงดึง
ไม่อยากมาไหมค่ะคิวเต้า
มันจะกินข้าวไหม
มันไม่อร่อยมา
ไม่ออกมากินข้าวเลย กินอะไรอ่ะ
กินเต้าหรอ
ลูกเจี๊ยบกินอะไร
หาจับตรงนี้ก่อนจับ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 ตรงนี้จับ
เนี่ย
ได้อ่ะ
จับมัน <laughs> สีมันสวยจัง มันทำไมมันออกมาอย่างนี้สีนี้เหรอ
เดี๋ยว
ใครจับย้อมมันเปล่า
มีตัวนะ
ไป
มีตัว มีตัวดูอ่ะ
อ๋อ พอแล้วให้ประตูนู่นเหรอ
ได้
จับได้ไหม
ไม่จับได้อ่ะเราจับได้
มันไม่ให้จับแล้วมันเบื่อแล้ว
มาแล้ว
เออ <laughs> เอาออกมาเลย พอใจทำอะไร
ไม่ไก่ล่ารัก
พอใจทำอะไรลูก
ไม่ไก่ล่ารักด้วย
เลี้ยงไก่เหรอ
น้ำไก่อ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่
ไก่น่ารักนะ อะไรมันกินอะไรเนี่ย
กินหาอยู่อ่ะ
ดู เขี่ยอะไรให้มันกินดิ พอใจไปเลี้ยงดิ
มาไหน
มีชื่ออะไรมั่งเนี่ย
ก็คือมันไม่ใช่ก็ไก่
มีชื่อไหม
ไม่ใช่ก็มันโตไก่อ่ะโตไก่
ชื่อไก่
ก็ไก่อ่ะ
ชื่ออะไรมั่ง
ก็ไก่ครับ
ไก่
ก็ไก่ ไม่รู้อ่ะ
หืม
ไม่รู้แต่ว่าใจ
เนี่ย
ใช่
มีสีอะไรมั่ง
สีเขียว
สีเขียวอะไรอีก
สีดำ
สีอะไรอีกมี3ตัว
สีดำ
มีกี่ตัว
ฮัปปี้โบ
ไก่มีกี่ตัว
พอแล้วมันให้คนเดียวเนี่ย
ไปดูดิไปดูดิ
ตัวนี้ไหน
มีชื่อไหมเนี่ย มีชื่ออะไรมั่ง
ไม่ชอบไม่รู้อะ
หืม
ไม่รู้ใจ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะ
พอใจตั้งชื่อให้ยัง
ตัวตัวตัวใจ
หืม มีชื่ออะไรบ้างลูก
ตัวตัวใจ
เหรอ
ใช่
นอนไหนเนี่ย
ไม่นอนเลยไก่ไม่นักไม่นอน
ไม่นอนเหรอ
มาเนี่ยเฉยๆอะ มาเนี่ยเฉยๆอะ
อืม
มาไม่นอนหรอกมาเนี่ยเฉยๆมา
ไก่ไม่นอนเหรออืม
เฮ้ย
เอ้ย
ระวังนี่ระวังนี่ระวัง
อืม
ไก่ลอยได้แล้ว
หืม
ไก่ลอยได้แล้ว ไก่ลอย
จับมาดูดิ
จับมาเลยก่อน
จับเบาๆลูก เดี๋ยวดูดิ สวยไหม
ไปอ่ะ อ่ะ แม่มา อันนี้กินเนี้ย
เออ ตัวไหนหยิบดิ
ตัวนี้นะ
ตัวนี้สีอะไรลูก
อันนี้ตัวโบโบ อันนี้โบโบครับ
นะ
อันนี้โบโบ
โบโบ
ใช่
ชื่อโบโบเหรอ
ใช่ อันนี้ตัวโบโบ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้
ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้
มันจี้กินอะไรอ่ะ
กินอาหารหนูอ่ะ
กินอาหาร เข้าไปแล้ว
ก็มาตัวแล้ว
เออ เข้าคอกแล้ว
มันมาหลาจับน่ะ มาหลาจับ มาหลาจับน่ะ
ปล่อยมันเข้าคอกไปก่อน
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว ออกมาได้เห็นไหม มันออกมาได้ มัน
หนูจับได้ไหมอะ
จับได้
จับได้เหรอ
จับได้สิ
จับหน่อย
จับสิ ขอจับหน่อย เรียกมันสิ
จับหน่อย
เบาๆ เดี๋ยวมันตกใจ
จับหน่อย